ในกลุ่มส่งมาว่ามีงานค่ะที่โรงแรมแห่งนี้นะเวลาเท่านี้นะแล้วก็ให้เบอร์ห้องแล้วก็เลขห้องมาเราก็ไปตามนั้นค่ะ
เจอกันทักทายยังไงบ้าง
คุยกันก่อนสนทนาทักทายกันอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีการจ่ายเงิน
จำนวน
1,500 บาท
ครับ
หลังจากที่จ่ายเงินเสร็จเราทำภารกิจของเราอะนะคะหนูก็ทำแต่พี่เขาไม่เสร็จอะค่ะเขาก็บอกว่างั้นพี่ขอตังค์คืนเราก็ไม่ให้ใช่ไหมพี่เราทำงานไปแล้วเขาก็เลยอ้างตัวเลยใหญ่เลยว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจ
เราเนี่ยทำงานเอ็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยการทำงานของเราคือรับเองหรือว่ารับผ่านโมหรือว่ารับอะไรยังไงบ้าง
จะมีเหมือนเป็นกลุ่มงานค่ะปกติหนูทำแบบชงเหล้าเป็น entertain เนี้ยนะคะในบางครั้งถ้าเกิดว่ามันมีงานพวกนี้เข้ามา
อืม ครับ
entertain NV จบก็คือรับด้วย
ลูกค้าคนนี้ก็มาตามปกติป่ะ
ใช่ค่ะในกลุ่มส่งมาว่ามีงานค่ะที่โรงแรมแห่งนี้นะเวลาเท่านี้นะแล้วก็ให้เบอร์ห้องแล้วก็เลขห้องมาเราก็ไปตามนั้นค่ะ
เจอกันทักทายยังไงบ้าง
คุยกันก่อนสนทนาทักทายกันอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีการจ่ายเงิน
จำนวน
1,500 บาท
ครับ
หลังจากที่จ่ายเงินเสร็จเราทำภารกิจของเราอะนะคะในระหว่างที่หนูทำงานเขาก็เหมือนพูดขึ้นมาว่าหยอกหยอกเย้าแบบเคยโดนจับไหมอะไรประมาณนี้เราก็พูดว่าไม่เคยหรอกพี่แล้วเหมือนกับว่าหนูก็ทำแต่พี่เขาไม่เสร็จอะค่ะ
ก็คือยังไม่ถึงจุดที่เขาต้องการ
เขาก็บอกว่างั้นพี่ขอตังค์คืนเราก็ไม่ให้ใช่ไหมพี่เราทำงานไปแล้วเขาก็เลยอ้างตัวเลยใหญ่เลยว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจด้วยความเนี่ยหนูก็เลยรวบรวมสติพี่เข้ามาเนี่ยพี่ยังไม่ได้แสดงตัวอะไรว่าพี่เป็นตำรวจแล้วพี่มีหลักฐานอะไรให้หนูดูไหมเขาก็เลยแสดงหลักฐาน
หลักฐานนั่นคืออะไรครับ
เป็นเหมือนเอกสารตัวเงินนะคะเหมือนกรณีล่อซื้อมันเป็น A4 มาด้วยความที่หนูตกใจหนูยังไม่ได้ขออะไรหนูตั้งสติไม่ได้ตอนนั้นหนูเห็นแล้วหนูก็เลยมาจับแต่ทำไมต้องมา
มีอะไรด้วย
ใช่ค่ะเขาบอกว่างั้นก็ไปดำเนินคดีที่สถานีพอเข้าไปแล้วก็หนูก็ไปนั่งรอแล้วก็มีผู้ชายอีก3คนข้างใน
อันนี้หมายถึงว่าเราขึ้นไปบนโรงพักเลยใช่ไหม
มันเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเขาอะค่ะ
ครับ
ไม่ได้เป็นตรงโรงพักที่มีร้อยเวรนะคะ
ที่เราไปที่ศูนย์ปฏิบัติการของเขาเนี่ยมีเราเป็นเด็กเอ็นคนเดียวไหม
มีน้องอีกคนนึงค่ะพอน้องเขาตามมาก็รู้เลยว่าน่าจะโดนเหมือนกัน
การพูดคุยนะตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เขาคุยกันเหมือนพยายามที่จะบิ้วให้เรากลัวเอานู่นเอากฎหมายนู่นเอากฎหมายนี่มาขู่เราว่าเราต้องขึ้นศาลว่าเราต้องโดนปรับจำนวนเงินก็หลักหมื่นขึ้นถ้าเราโดนดำเนินคดีทีเนี้ยเขาเห็นเรากลัวเขาก็เลยให้เราเนี่ยแยกไปอีกห้องนึงสักพักมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาบอกว่านายขอจบ 20,000 พี่ 20,000 หนูจะหามาจากไหนมันเยอะไม่มีค่ะหนูไม่มีหรอกพี่เขาก็เดินออกไปหลังจากนั้นเขาก็เดินกลับมาอีกเอาอย่างนี้นะ 10,000 เราก็บอกไม่มีค่ะไม่มีหรอกพี่อะไรประมาณนี้เขาก็เหมือนกับเริ่มจะหงุดหงิดละเพราะเราไม่มีตังค์สักพักหนึ่งมีผู้ชายอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะพวกพี่ไม่อยากได้เงินหรอกเพราะ มันมีคำสั่งพี่ก็ต้องมีใส่ซองให้เขาก็เลยคุยกันกับน้องงั้นขอ 5,000
ตอนนั้นจ่ายยังไงฮะ
น้องอีกคนนึงอ่ะเขามีเงินสด 4,000 โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ได้มีเงินสดแต่มีในบัญชีอยู่ 1,000 ทีเนี้ยก็ตกลงกันว่าน้องอ่ะจะกลับไปเอาตังค์ที่ห้อง
ในระหว่างที่นั่งรถไปเนี่ยเขาพาไปเกิดอะไรขึ้นบนรถบ้างเขาคุยอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พี่เขาก็มีการขอมีเพศสัมพันธ์กับหนูค่ะ หนูปฏิเสธแล้วอยู่ในรถเขาก็จะลวนลามเราอะค่ะ
แล้วมีบอกเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหม
มีบอกว่าห้ามบอกใครนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ
อะไรครับ
แล้วคนที่ไปซื้อบริการเนี่ยงานเขาจบไหมครับ
ไม่ตอบค่ะ
แล้วเขาได้แสดงตัวไหมครับว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจนะ
ตอนแรกไม่ได้แสดงเลยค่ะ
มาแสดงตอนหลัง
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วของ A เนี่ยเขามีการโชว์หลักฐานบอกว่าเนี่ยตังที่เขาใช้เนี่ยมีถ่ายเอกสารไว้แล้วเป็นตังในการล่อซื้อของ B มีเหมือนกันไหมครับ
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหมือนกันเลย
คือตำรวจเนี่ยแน่นอนเขามีสิทธิ์ที่จะไปล่อซื้อแต่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิดตัวของ
ด้วย
จำเลยหรือว่าผู้ต้องหาเด็ดขาด
สอดใส่อย่างนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธวิธีในการแสวงหาพยานหลักฐานไหมพี่แก้วเกี่ยวไหม
ไม่มันเกินไปครับ
เกินไปนะไม่มีนะ
ไม่เกินไปครับเอาล่ะเราถือว่าสถานที่ที่น้องไปคุยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของสถานีตำรวจ
ค่ะ
เราก็ต้องสันนิษฐานว่าเขาเป็นเจ้าของสถานที่ก่อน
อย่างน้อยต้องมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องแหละนะใช่ไหมคือลำพังมันจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่เลยเนี่ยต้องปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าชาวบ้านทั่วไปคงไม่ใช้สถานที่แบบนั้นมาปฏิบัติการได้
เจรจา
ครับเราต่อสายทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตกลงคนที่ก่อเหตุกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าครับ
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยผมเรียกทั้งหมดมา15คนมาเลยเพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเป็นตำรวจชุดพิเศษเรียกมาประจำสปกที่พจวคือไม่ต้องทำเป็นชุดพิเศษแล้วผมก็จะนั่งสอบสวนทีละคนละคนละคนว่าในคืนวันที่26ต่อ27เนี่ยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
คือตอนนี้การที่พูดคุยทีละคนเนี่ยนะฮะมีใครที่ยอมรับหรือยังครับ
ยังครับ
ถ้าเกิดไม่ใช่ตำรวจคนนอกสามารถเข้าไปในพื้นที่ห้องตรงนั้นได้ไหมครับเนี่ยฮะ
ไม่ได้แต่ว่ามันก็จะมีพวกนิ้วนี่แหละ
นิ้วคืออะไรครับ
นิ้วก็คือไอ้ลูกน้องของตำรวจนี่แหละ
ไอ้สำเนาธนบัตร 1,000 กับ 500 เนี่ยมันมีอยู่จริงในโครงการของโปรเจกต์ที่จะไปจับหรือว่าที่จะไปล่อซื้อไหมครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่ได้สั่งนะครับ
ตอนนี้ทั้งน้อง A แล้วก็น้อง B เนี่ยค่อนข้างกังวลครับแล้วก็กลัว มากๆนะฮะอยากให้ท่านผู้การให้ความมั่นใจกับทางผู้เสียหายหน่อยครับ
คือตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ดีนะครับทางยุติธรรมก็ดีนะครับมีเรื่องของการคุ้มครองพยานคุ้มครองผู้เสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะตำรวจเฝ้าให้ส่วนไอ้ตำรวจพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องเอาตัวมันให้ได้นะครับเราไม่ปล่อยไว้หรอก
ก็เชื่อว่า สมมตินะถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงๆเนี่ย
ครับ
จะโดนอะไรมาตราอะไรบ้าง
คือในกรณีของน้องเนี่ยน้องจะมีความผิดร่วมค้าประเวณี
ครับ
โทษปรับ 1,000 บาทนี่คือของน้อง
ครับ
ส่วนของตำรวจชั่วเนี่ย1เรียกรับ นะครับกันโชคนี่คือ5 ปีแล้วก็หน่วงเหนี่ยวกักขัง
กันโชค5 ปี อ่าฮะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เขาเรียกว่า 157 4 ข้อหาหลัก
อืม ครับ
ไอ้ข้อหาหลักๆเนี่ยคือโทษจำคุกเนี่ยพี่แก้วเรียงรวบเรียงเนี่ยก็ร่วม20 ปี
เอ อยากบอกอะไรกับ4คนนั้นบ้างไหม
ถ้าพี่อยากได้เงินแบบนี้พี่ถอดชุดตำรวจออกหรือลาออกเลยพี่มันเสียเกียรติเขาค่ะตำรวจดีมีเยอะจะให้เขาเสียเพราะพี่อย่าทำเลยพี่